ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมก็จะมามีของมาให้เพื่อนๆชมนะครับ อ่าเป็นของที่ผมใช้ในการทำคลิปทำอะไรนะครับ อ่าวันนี้มี กล้อง Action Cam นะครับติดหมวกติดอะไรของยี่ห้อ ดี ไอ นะครับราคาประหยัดนะครับไม่แพ้แบรนด์ดังๆนะครับ ตัวนี้อ่าผมซื้อมาในราคา สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย เป็น ดี ไอ ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวจะให้ดู ถ่าย โฟร์ เค ได้ถ่าย Full เอช ดี ได้ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับตัวนี้ ผมซื้อมาผมไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่แทบไม่ได้ใช้เลย อันนี้จะเป็น เคส touch screen ได้ครับตัวนี้ แต่แต่รุ่นนี้ไม่มันไม่รองรับ touch screen นะครับ สินค้ายังอยู่ครบนะครับอันนี้จะเป็นถุงเขาแบตเขาจะมีสองก้อนครับแบตมีสองก้อนอันนี้เคสกันน้ำสำหรับตรงนี้เป็นเคสกันน้ำ อ่าแบตให้มาสองก้อน อ่าปุ่มนี้คือปุ่มปุ่มกดเปิดนะครับ อ่า ติดแล้วครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับจอก็จะสว่างอันนี้ผมลดลงมาเหลือระดับสองนะครับ อ่าแล้วก็จะมีโหมด เลือกถ่ายวิดีโอเลือกถ่ายอะไรได้มีรีโมทให้นะครับมีรีโมทรีโมทก็ใช้ได้ดีแบตก็สองก้อนถ่ายได้ทั้งวันแล้วครับรุ่นนี้ ประหยัด งบราคาประหยัด ซึ่งเพื่อนๆ FC คนไหนสนใจจะเอาไปติดหมวกกันน็อกหรือจะเอาไปถ่ายทำคลิปทำอะไร ในราคา ที่ว่า มือใหม่หัดหัดเริ่มก็ใช้ได้ครับรุ่นนี้ใช้ได้ดี ภาพคมชัดนะครับยี่สิบล้านพิกเซล ก็เม้นทักมาได้ครับส่งให้เดี๋ยวมีเก็บปลายทางให้นะครับส่วนชุดติดหมวกกันน็อก อันนี้เป็นรีโมท accessory อันนี้กล่องยังอยู่อยู่เลยครับเนี่ยกล่อง ชุด accessory เขาเยอะมากครับเพื่อน อ่าเต็มเลยเนี่ย เอา ไป ใบไดอะแกรมใบซึงใบ cer ใบคู่มือก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยยังมีจออันนี้เปลี่ยนให้ด้านหลังเพียบเลย เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ยเพื่อนอ่าเขาเรียก สติกเกอร์แปะหมวกกันน็อกเนี่ยอันนี้ก็มียังไม่ยังไม่ได้ใช้เลย มีเยอะครับเนี่ยชุดติดหมวกกันน็อกอันนี้มีกรอบสำหรับใส่ไม้เซลฟี่นะครับ ยังมีครบครับเหมือนได้ใหม่แหละครับ แต่อาจจะมีรอยเก่าบ้างเพราะว่าผมเก็บไม่ไม่ค่อยได้ อ่ารักษาไงผมเก็บใส่ถุงเนี่ยบางทีก็วาง อ่าเคสอาจจะมีมีรอยบ้างแต่ไม่มีผลนะครับเคสอาจจะเก่า บ้างอีตัวนี้เป็นเคสเทียบนะครับเคส ไม่ไม่ใช่ของมันนะครับแต่มันใช้ได้ครับใช้รุ่นเดียวกันได้ ก็แถมให้ไปเลยถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ ทักมาได้ครับเอฟมาได้ ให้ตามนี้เลย ซึ่งหัดทำคลิปใหม่ๆก็ราคาเริ่มต้นก็ ถือถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับเพื่อนรุ่นนี้ ราคาไม่แรงเหมือนพวกกล้องเทพๆกันนะครับ ถ่ายออกมาได้ดี แต่ส่วนภาพอ่า ภาพที่ถ่ายได้ไม่มีครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลย <laughs> ผมผมไม่ได้ใช้มัน ผมใช้กล้องตัวอื่นถ่ายไงทีนี้ก็เลย จะ ขายตัวนี้ละกัน เพราะว่า เก็บเก็บไว้มันก็ไม่ได้ใช้อ่ะเพื่อน ใครสนใจก็ทักมาแล้วกัน เดี๋ยวมีบริการส่งให้เก็บปลายทางได้ หรือจะโอนโอนเลยก็ได้ ส่งให้ชัวร์ครับ ไม่ต้องกลัว ยังอยู่ครบ โอเคนะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆด้วย ใครที่สนใจจะเอาไปติดหมวกกันน็อกรุ่นนี้ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ ถ่าย โฟร์ เค แล้วก็ สองจุดเจ็ด เค แล้วก็ Full เอช ดี แล้วก็ เอช ดี ถ่ายได้หมดครับเหมือนกล้องเทพๆเลย มีรีโมทให้ด้วย ดำน้ำได้ด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยครับครับสวัสดีครับ